สวัสดีจ้า อันนี้แม่แตนเด้อจ้าเด้อ ขอแสดงความดีใจกับหลานสาวที่ไปประกวดมิสแกรนด์อุดรค่ะ ได้มงเลยค่ะ เป็นตะลุ่นน้ำมันเล็ดเทิงแต่เล็ดโตนศาสตร์บ่เคยไปไสจักเที่ย มาอยู่เรียนบ่ฮอดบ่จบจ้อย มาอยู่นำแม่ป้าอยู่หมอลำใจเกินร้อย ตั้งแต่เฮ็ดปีที่สองติบ่ะ
น้องกำลังเรียนต่ออยู่
เออ แต่ว่าเขาก็ไปเรียนอันนั้นอยู่ เรียนอิหยังก็วิไลสงฆ์ น้องก็ไปเรียนวิไลสงฆ์ตอนมาอยู่นำป้าอยู่บ้านโนนแสวงอยู่หมอลำใจเกินร้อยนี่
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่
อืม เดี๋ยวนี้ก็ไปนำวงกับอ้ายตลอด
อืม
เป็นหมอลำเป็นแดนเซอร์ ที่แรกเข้าไปได้เป็นแดนเซอร์เลย ปีรุ่นมาก็ได้เป็นขึ้นร้องเพลงซอยแหน่ อยู่มาสองสามปีมานี่อ้ายก็เลยให้ดึงขึ้นเป็นหมอลำ ก็ก็บ่ถึงว่ากับเก่งปานใดดอก แต่ว่าสมัยแต่ก่อนพ่อแม่เขาแม่เขาเนาะเคยขึ้นประกวด เคยขึ้นประกวดอยู่อำเภอวาปี
นางงามกลองยาว
เออ นางงามกลองยาวอยู่อำเภอวาปี อาละวันน่ะ น้องของพ่อในบอย น้องของพ่อใหญ่ศรีหา โอ้เทิงข้อยก็เลยโตนลูกเนาะเมื่อคืน <coughs> ก็เบิ่งอยู่ก็ลุ้นอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าชวนอยู่ แต่ว่ามันหนาวโพด ก็เลยบ่ได้ไป มันหนาวคักเทิงก็บ่แข็งแรงปานใด ขาแข้งก็ยางย่างบ่ค่อยนั่น ก็เลยบ่ไป แต่ว่าพอจะตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าแล้วมาเปิดเบิ่งโทรศัพท์เด้งขึ้นมาเลย ว่าได้ โอ้ยแม่ป้าก็แสดงความดีใจนำเด้อล่ะเด้อ ประสบความสำเร็จแล้วเจ้าบัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม สู้ต่อไป อนาคตของเจ้าของ สู้สู้นะแม่ป้าเอาใจซอยอยู่ทางพี่แหละ ไปไสบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ อยู่คิงนิ่ง อยู่ปานว่าวหรอปะ ย่างไปได้เท่าละบ่พอนั่นก็เมื่อยแล้ว แข้งบ่ซ่าขาบ่เกิงแล้วบ่แข็งแรงเลย ขาย่างไปเรื่องลอยไปลอยไป <coughs> จักไปไสก็ไปยาก คันบ่นั่นดีๆก็บ่ไป เพราะว่าขาแม่ย่างไปแน่ก็เป็นลอยๆเป็นเมื่อยไปซะ อืม แม่เขาก็กลับมาไปดูนี่ คือสิอยู่นำลูกล่ะ คือซ่อมเบิ่ง <laughs> ย่าเฒ่าไปบ่บุ เขาเจ้าก็สิไปอยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามีคนชวนไปอยู่ แต่ว่าแม่แตนว่า โอ้ย ข้อยก็คือไปยากมายากแท้ ข้อยว่า ข้อยก็อยากไปอยู่ แต่ว่าเทิงก็หนาว เทิงเจ้าของก็ย่างไปแน่ก็เมื่อยสิก็ไปพ้อคนหลายๆก็สิเป็น ย้านเขาเจ้าลำบากนำ แต่ไปไปเป็นภาระของผู้อื่นก็เลย ตัดสินใจว่าบ่ไปซะ ถ้าเบิ่งแต่อยู่บ้าน ถ้าลุ้นแต่อยู่บ้านนี่แหละ เบิ่งทางโทรศัพท์เอา จ้ะ รุ่นเบิดละว่าอยู่นี่แม่รัดกะเบิ่งน้องมัดกะเบิ่ง ป้าบิดกะเบิ่ง รุ่นกันอยู่นี่ล่ะอยู่เฮียนนี่ล่ะ พอจะได้ว่าซุ่มอยู่หันก็เต้นว่าซั่นโอ้กูละสอนข้อยดีใจน้ำตาออก <laughs> ดีใจนำหลาน สู้ต่อไปได้ล่ะหามันขึ้นเวทอันนั้นใหญ่ๆก็ไปเลยบัดนี้ <laughs> ได้แล้ว